ครับนี่เป็นคลิปเฉลยสามัญคณิต หนึ่งนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้เป็นข้อที่ สิบถึงสิบสองนะ ข้อ สิบ ถ้าจำนวนเชิงซ้อนนะครับสามลบ i เป็นคำตอบ หนึ่งของสมการ x กำลังสองบวกด้วย ax บวกด้วย b เท่ากับศูนย์โดยที่ a และ b เป็นจำนวนจริงนะครับมันมีเป็นตามหลักทฤษฎีไว้ที่กล่าวไว้นะครับนะตรงนี้ถ้าถ้าบอกเป็น a และ b เป็นจำนวนจริงถ้ามีจำนวนเชิงซ้อนมีคำตอบหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะต้องเป็น นะครับสังยุคของมันนะครับเพราะฉะนั้นนะอีกตัวหนึ่งก็คือ ต้องเป็นสามบวกด้วย i นั่นเองนะครับอีกคำตอบของมันนะดังนั้นเนี่ยนะครับนะเขาถามบอกว่า a บวก b เท่ากับเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะก็คือ x ลบ สาม i กับเออ x ลบนะครับสามบวกด้วย i อันเป็นคำตอบหนึ่งนะครับกับ x บวกด้วยโทษทีครับ x ลบสาม นะครับ เอ่อ แล้วก็ ลบ i เป็นอีกคำตอบหนึ่งนะครับตรงนี้คือเท่ากับศูนย์สังเกตนะครับตรงนี้ นะหน้าลบหลังหน้าบวกหลังเพราะฉะนั้นคือ x ลบสามกำลังสองลบด้วย i กำลังสองนั่นเองนะครับ x กำลังสองลบ หก x บวกด้วยเก้าบวกด้วยหนึ่งเท่ากับศูนย์ x กำลังสองลบหก x บวกด้วยสิบเท่ากับศูนย์นั่นเองนั่นคือ a เท่ากับลบหก b เท่ากับสิบนะครับ นะ ดังนั้น a บวก b จึงเท่ากับลบหกบวกด้วยสิบคือสี่ นะครับอันนี้เป็นไปตามหลักทฤษฎีนะที่บอกว่าถ้า สัมประสิทธิ์ทุกตัวเป็นจำนวนจริงแล้วนะครับถ้ามีจำนวนเชิงซ้อน หนึ่งเป็นคำตอบของสมการก็จะมี ค่า จำนวนเชิงซ้อนซึ่งเป็นค่าสังยุค นะครับนะอีกตัวหนึ่งนะครับหรือ conjugate นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ อ่าต่อไปข้อสิบสองเออข้อสิบเอ็ดก่อน ข้อสิบเอ็ดให้ แซด หนึ่ง แซด สอง แซด สาม แซด สี่ เป็นรากที่สี่ นะครับที่แตกต่างของจำนวนเชิงซ้อนจำนวนหนึ่งโดยที่ แซด หนึ่ง เท่ากับสอง cos พายส่วนเก้าบวกด้วย i sin พายส่วนเก้านะครับเอ่อส่วนจริงของ แซด สอง มากกว่าศูนย์นะครับส่วน จินตภาพของ แซด สาม มากกว่าศูนย์นะครับเอ่อเขาถามว่า แซด สี่ กำลังสามเท่ากับเท่าใดเพราะฉะนั้นเราต้องหาว่า แซด สี่ คือตัวใดก่อน ทีนี้เนี่ยเรารู้ว่านะครับถ้ามันมีรากมีสี่คำตอบ คำตอบของแต่ละตัวจะนะครับค่าของมันจะห่างกันอยู่ก็คือสองพายหารด้วยสี่หรือเท่ากับพายส่วนสองนั่นเองนะครับ นะนะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ยถ้ามาดูตรงนี้ แซด หนึ่งเนี่ยนะครับตัวค่าของมุมนะครับตรงนี้คือพายส่วนเก้านะครับ z ตัวถัดไปไม่แน่ใจนะครับตรงนี้คือพายส่วนเก้าบวกด้วยพายส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นได้เท่ากับสิบเอ็ดพายส่วนด้วยสิบแปดนะครับ z นะครับ เดี๋ยวดูว่าเป็น z อะไรนะครับก็สิบเอ็ดพายบวกด้วยสิบแปดบวกด้วยพายส่วนสอง นะครับก็ได้เท่ากับ เอ่อยี่สิบพายส่วนด้วยสิบแปดนั่นเอง อีก z อีกตัวหนึ่งก็คือ นะก็ยี่สิบพายส่วนด้วยสิบแปดบวกด้วยพายส่วนสอง ก็คือได้เท่ากับ ยี่สิบเก้าพายส่วนด้วยสิบแปด ยี่สิบเก้าพายส่วนด้วยสิบแปด รู้รู้อยู่ว่าตรงนี้คือ quadrant หนึ่งนะครับอันนี้คือ quadrant สองนะครับ quadrant สามและ quadrant สี่ นะครับเอ่อ quadrant หนึ่งนี่คือค่าจริงทั้งหมดเลยนะครับก็คือ cos กับ i sin ก็คือเป็น บวกอยู่แล้วแต่มาดูกันนะครับเขาบอกว่าส่วนจริงส่วนจริงของ แซด สอง เป็นบวกซึ่งส่วนจริงของ แซด สอง เป็นบวกเนี่ยก็คือต้องอยู่ใน quadrant สี่ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ แซด สอง นะครับ แซด สอง นะ ตอนนี้คือเราจะหาว่า แซด สี่ คือตัวไหนนะครับ เอ่อ ค่าส่วนจินตภาพนะครับส่วนจินตภาพของ แซด สาม มากกว่าศูนย์ก็คือนะครับต้องไม่อยู่ quarter หนึ่งกับ quarter สองแต่ quarter หนึ่งคือ แซด หนึ่ง แล้วเพราะฉะนั้น quarter สองก็คือ แซด สอง นั่นเองนะดังนั้น เอ้ยโทษ เออ แซด สาม แซด สาม แซด สาม นั่นเองนะครับ แซด สาม นั่นเองเพราะฉะนั้นเอ่อ ตัวสุดท้ายก็คือ แซด สี่ แซด สี่ อยู่ quarter สามนั่นเองนะครับดังนั้น แซด สี่ คือ นะครับมีขนาดเดียวกันคือสอง cos นะครับยี่สิบพายส่วนด้วยสิบแปดบวกด้วย i sin พายยี่สิบพายส่วนด้วยสิบแปดนะครับหรือว่าบางทีเขียน สั้นๆว่า cis ก็ได้นะครับสอง cis นะแล้วก็ตรงนี้คือยี่สิบพายส่วนด้วยสิบแปดนะครับตรงนี้ นะ อ้าวแต่ถ้าบอกว่า แซด สี่ กำลังสาม ก็คือได้เท่ากับสองกำลังสามนะครับแล้วก็ cis นะครับตรงนี้คือคูณสามคูณด้วยนะครับยี่สิบพายส่วนด้วยสิบแปดนั่นเองตามหลัก การของมันนะครับ ดังนั้นตรงนี้คือแปดนะครับนะแล้วตรงนี้คือ cis นะครับเท่าไหร่ครับสาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด หก ก็สิบส่วนสาม สิบพายส่วนสาม สิบพายส่วนสามนี่เกินสองพายไปแล้วหกพายก็เหลือสี่พายส่วนสาม s เอ่อแปด เอ่อสี่พายส่วนสามนั่นเอง สี่พายส่วนสามนะครับ cos สี่พายส่วนสามบวกด้วย i sin สี่พายส่วนสาม สี่พายส่วนสามคือมุมอะไร นะครับ เอ่อ ก็คือมุม หนึ่งร้อย แปดสิบ บวกด้วยอีก หกสิบ คือ สองร้อยสี่สิบ นั่นเอง นะครับ มุม สองร้อยสี่สิบ ซึ่งมุม สองร้อยสี่สิบ องศามันจะเป็นค่าเท่ากับค่าลบของ มุม หกสิบ ลบของเอ่อค่าค่าเป็นลบทั้งคู่ของมุม หกสิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือได้ แปด นะครับเอ่อเหมือนกับได้ลบ cos นะครับ ความหมายคือถ้าเทียบทับเทียบเท่ากับลบ cos พายส่วนสามนะครับ แล้วก็ลบด้วย i sin พายส่วนสามนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ ได้เท่าไหร่ นะครับ ลบ cos พายส่วนสามก็คือ ได้ หนึ่งส่วนสองนะครับ นะแปดลบหนึ่งส่วนสองลบด้วย i ก็อันนี้คือรูทสามส่วนสองเพราะฉะนั้นพอรู้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือลบสี่กับลบสี่รูทสาม i นั่นเอง ข้อห้า นะ ข้อ สิบสอง นะครับคำตอบของสมการนะครับหนึ่งบวกด้วยห้ากำลัง x ส่วนด้วยหนึ่งบวกด้วยห้ากำลัง x นะครับ แล้วก็ อันที่สองก็คือบวกด้วยห้ากำลัง สอง x บวกด้วยหนึ่งบวกห้ากำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสอง ถ้าสังเกตดีๆก็คือ มันอยู่ในรูปของอนุกรมเลขาคณิตโดยที่ r เท่ากับ ห้ากำลัง x หนึ่งบวกด้วยห้ากำลัง x นั่นเอง ถ้า r กำลังสองก็คือ ห้า x บวกด้วยหนึ่งส่วนห้ากำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสองไปนะครับ อันนี้เป็นอนุกรมอนันต์แน่นอนห้ากำลัง x หนึ่งบวกห้ากำลัง x เนี่ยน้อยกว่าหนึ่งละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสูตรของมันก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง ถ้าตรงนี้ r น้อยกว่าหนึ่งส่วนด้วย เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r นั่นเอง นะครับหนึ่งลบ r นั่นเอง เอ หนึ่ง คืออะไร เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่ง หนึ่งลบ r หนึ่งลบ ห้ากำลัง x หนึ่งบวกด้วยห้ากำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกด้วยห้ากำลัง x ลบห้ากำลัง x ส่วนด้วยหนึ่งบวกด้วยห้ากำลัง x นะครับในตรงนี้หารกันเหลือหนึ่งนะครับ กลับเศษเป็นส่วนเพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เท่ากับหนึ่งบวกด้วยห้ากำลัง x นั่นเอง ทีนี้ ผลบวกของมันบอกว่าเท่ากับ ยี่สิบหกส่วนด้วยยี่สิบห้านะครับ หรือเท่ากับ อ่านะครับ หรือเท่ากับหนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วนยี่สิบห้านั่นเอง พอเห็นไหมครับหนึ่งตรงนี้ตัดไปเพราะฉะนั้นห้ากำลัง x คือห้ากำลังลบสองนั่นเอง x เท่ากับลบสองนะครับนะ โอเคนะครับสามข้อ